สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกในช่วงของเวลาประมาณสักเที่ยง ยี่สิบห้านาทีถึงเที่ยงครึ่งนะครับก็ช่วงเวลาแบบนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่งบประกาศออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะหาอะไรรับประทาน
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับก็กลับมา
โอ้เสียงดีเสียงแจ่มมาก ครับก็คงกำลังหาอะไรกระแทกปากกันอยู่ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวผมเองก็เดี๋ยวทำการสดจากเซตในช่วงของเวลา เที่ยงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคงจะไปหาอะไร รับประทานเช่นเดียวกันนะครับก็ช่วงบ่ายนี้จะเป็นงบของเมื่อเช้าครับ เป็นงบของบริษัท กสิกรไทยนะครับเป็นอีกหนึ่งแบงค์แบงค์สีเขียวนะครับที่เพิ่ง ประกาศงบออกมาเมื่อเช้านี้แล้วก็อยากนำเสนอให้เพื่อนๆดูในประเด็นของเอ่อ แนวโน้มของสินเชื่อแล้วก็ลักษณะของตัวธุรกิจนะครับเมื่อเช้าผมก็ส่งข้อมูลเข้าห้อง ไลน์ ของเพื่อนๆไปแล้วนะว่าลักษณะของตัวราคาหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเมื่อเช้าก็มีการปรับตัวขึ้นณเวลาปัจจุบันนี้ผมเห็นมีบวกขึ้นมาสามบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับตัวได้ดีก็เดี๋ยวก่อนขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับที่เข้ามาแนะนำตัวกันอยู่ตอนนี้ก็มีคุณโคแบงเกอร์สวัสดีครับแล้วก็คุณนิรันดร์ด้วย นะครับตบมือก่อน ก่อนที่เราจะไป เริ่มกันนะครับอย่างเป็น เรื่องราวอีกนิดนึงก็ตอนนี้ใกล้ปิดตลาดแล้วนะครับก่อนถึงวันที่สามสิบเมษายนก็จะเป็นคิวของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการให้สินเชื่อโดยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับกลุ่มแบงก์ธนาคารหรือเงินทุนต่างๆก็จะเอ่อเร่งประกาศงบกันออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณอาทิตย์ด้วยแล้วก็คุณโชติวัฒน์คุณพี่พยงด้วยนะครับ ก็ติดตามกันให้ดีนะช่วงเวลาแบบนี้นะครับจะมีข้อมูลที่ค่อนข้าง เยอะสักนิดสักหน่อยนะครับก็อยากให้ลองมา รับชมรับฟังกันก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโปรแกรมนิดนึงนะครับเพื่อแชร์หน้าจอที่ผมทำข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆดู มาละ นะครับก็ไม่เป็นการรอช้านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลากับเพื่อนๆทั้งหลายที่กำลัง หม่ำข้าวกันอยู่นะฮะ ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยยังไม่รู้เลยมื้อเที่ยงนี้จะทานอะไรดีกะว่าจะทำ ผัด ผัดกะเพรากินดีกว่า แต่ทำแบบคลีนคลีนนะทำแบบคลีนคลีน คลีนคลีนคือคือปรุงไม่เป็น <laughs> เรื่องของเรื่อง สวัสดีคุณณัฐพรแล้วก็คุณเพียรวิทย์คุณแอนนี่ลีสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยครับก็หน้าเก่ากันทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับคุณโคนันด้วยมาแล้วเด้งดึงหน้าจอนะครับของ KBANK นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ก็ผมว่ายังไม่ต้องกังวลใจอะไรไปมากนักไปกว่าเรื่องของ เอ่อ ภาวะเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวแล้วกัน อากาศอบอ้าวครับคุณโคนันจริงครับผมเนี่ยวางแผนไว้ตั้งแต่ช่วงของปลายปีที่แล้วเลยนะครับก็คือซื้อแอร์ <laughs> มาติดตั้งไว้ที่ห้องเลยเพราะว่าช่วงเวลาทำงานแบบนี้ถ้าเหงื่อตกปุ๊บมันจะรู้สึกถึงอาการเพลียๆอยากหลับอยากนอนขึ้นมาทันทีแล้วก็ถ้ายังหาแอร์ไม่ได้นะช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องเรียงคิวในการติดตั้งก็ฝากตัวพัดลม ไอเย็นไปก่อนแล้วกัน <laughs> พัดลมไอเย็นในตอนนี้ในตลาดก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ เรารู้จักกันดีอย่างบริษัท Master Cool นะครับราคาก็มีการปรับลดลงมาครับตั้งแต่หกบาทกลางๆหกบาทไปปลายๆนะครับจนตอนนี้เหลือห้าบาทห้าสิบห้าแล้วถ้าพูดเป็นภาษาไทยนะครับก็คือ ฮ่าฮ่าฮ่า บางคนก็ซื้อฮ่าฮ่าฮ่า ซื้อแล้วแต่อาจจะขำไม่ออกก็ได้ นะครับเพราะราคามีการปรับลดลงมาโดยตลอดอ่ะก็เอาใจช่วยทุกท่านนะครับที่มีหุ้นแต่ละตัวอยู่ในตอนอยู่ในมือตอนนี้เพราะว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเป็นช่วงเวลาวัดใจนะของเพื่อนหลายๆคนอ่ะหันไปดูตัวสตรีมมิ่งก็มีการแจ้ง Big Lot เข้ามาในช่วงของ สิบหก นาทีที่ผ่านมาของ ซี พี แอล ประมาณ ห้าหมื่น หุ้นก็เป็นการซื้อขายนอกตลาดนะแล้วก็มี หกหมื่น หุ้นที่ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า ด้วยนี่จะซื้อนอกตลาดทำไมในเมื่อ เอ่อในตลาดก็ราคานี้ไม่ใช่เหรอ อ่าสวัสดีครับคุณชนาทิพย์นะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเปิดเรียนนะ กินน้ำหวานให้น้อยๆหน่อยนะลูกนะนะ เอ่อคุณโชติวัฒน์ซื้อแอร์แนะนำแหล่งค้าส่งให้ไหมครับนะก็ว่ากันไปครับใครมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ก็แชร์แชร์กันมาที่เหลือเดี๋ยวก็ให้คนรับข้อมูลข่าวสารไป ทำ วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งมาเริ่มของเรากันดีกว่าครับวันนี้ประเด็นของเราก็คือตัวนี้ครับ KBANK นะครับซึ่ง KBANK ที่เราจะพูดถึงณวันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวธุรกิจที่เป็นธนาคารที่เรารู้จักกันดีก็คือธุรกิจธนาคารสีเขียวนะครับคือกสิกรไทย KBANK นะครับประกาศงบออกมา จะเห็นว่ามีกำไรต่อหุ้นนะครับหรือกำไรที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าจุด สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้น นิดเดียวนะฮะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าก็ต้องบอกว่าในภาพรวมทั้งหมดอันนี้ผมขมวด เรื่องราวข้อมูลทั้งหมดให้ฟังก่อนละกันนะครับเรื่องของสินเชื่ออะไรเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายอะไรเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นการเพิ่มขึ้นแบบชะลอตัวก็เป็นไปตามลักษณะของคำอธิบายของฝ่ายจัดการของธนาคารหลายๆธนาคารนะครับที่บอกหรือเล่าให้ฟังว่าก็จะต้องใช้มาตรการในการควบคุมค่าใช้จ่ายเรื่องของต้นทุนทางด้าน การเงินการบริหารแล้วก็เรื่องของความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อด้วยฉะนั้นในช่วงของเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้เนี่ยใครจัดการเรื่องของหนี้เสียได้ดีแล้วก็ ปล่อยเครดิตที่มีคุณภาพได้ดีกว่ากันคนนั้นก็จะสามารถมีกำไรเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับแต่ว่าในหลายๆบรรทัดของ KBANK เองนั้นก็มีส่วนประกอบของกำไรแล้วก็ในส่วนของที่ขาดทุนจากส่วนประกอบอื่นๆเยอะแยะครับแต่ต้องบอกว่าไปในทิศทางเดียวกันเลยครับโดยเฉพาะประเด็นที่ผมพูดถึงบ่อยๆก็คือเงิน ลงทุน ในส่วนนี้ลดลงเยอะมากครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่เมื่อคืนนี้พูดถึงธนาคารหนึ่งเอาไว้ก็คือธนาคาร ธนชาต นะครับ ว่าในเรื่องของกำไรจากการลงทุนอะไรพวกนี้ก็ลดลงซึ่งผมคิดว่า ก็จะส่งผลต่อกลุ่มของโบรกเกอร์ด้วยอันนี้ก็พูดรวมๆไปเลยนะครับสวัสดีครับคุณวัชรัตน์ ก็กำไรเพิ่มขึ้นครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับช่วงเช้านี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่นะ รายละเอียดของเราวันนี้ที่อยากให้ดูนิดนึงก็คือในเรื่องของกำไรนั้นท่านได้แต่ได้มานะครับประเด็นสำคัญคือสินเชื่อเพิ่มไหมรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือรายได้จากค่าธรรมเนียมบริการอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผมก็ทำการบันทึกมาให้นะครับก็คือในส่วนของ revenue หรือรายได้ จากดอกเบี้ยสุทธิ จะเห็นว่าผมไฮไลท์อยู่ตอนนี้นะครับก็คืออยู่ที่ สี่ เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้นแบบ year on year นะครับ year on year อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมตรงนี้นะครับ year on year สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีห้าเก้าที่ผ่านมาก็ถือว่ามีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนถ้าเทียบกับไตรมาสที่สี่ของปีห้าเก้าที่ผ่านมาหรือช่วงปลายปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าก็มีการ ปรับตัวขึ้นดีครับแต่นิดเดียวครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก แค่นั้นเอง นะครับ ก็ยังเป็นตัวเลขที่บอกว่าชะลอตัวอยู่นั่นเองนะครับจะบอกว่าเศรษฐกิจของเรานั้นอยู่ในภาวะที่ เป็นภาวะขาขึ้นไหมก็ไม่ใช่ครับอยู่ในภาวะหดตัวไหมก็ไม่ใช่ครับเป็นเหมือนลักษณะของคนที่ออกกำลังมาเยอะวิ่งมาเหนื่อยแล้วก็ต้องมีการเดินบ้างนะครับเพื่อพักให้หัวใจนั้นทำงานปกติ เดี๋ยวออกวิ่งใหม่ได้ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็ชะลอตัวไว้ก่อนเก็บสะสมพลังเก็บเนื้อเก็บตัวไว้นะดีกว่าดันทุลังไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นลมล้มตายกันเปล่าๆช่วงนี้ก็ใครเก็บเนื้อเก็บตัวได้ดีนะครับแล้วยังปล่อยสินเชื่อต่อไปได้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัวธุรกิจได้ดีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่ามีการปรับตัวขึ้นนะครับในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียมและค่าบริการสุทธิก็บวกขึ้นด้วยนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยทีเดียว รายได้สุทธิจากการทำประกันภัยหรือรับประกันภัยก็มีการฟื้นตัวได้ดีครับจะเห็นว่าผมเขียนคำว่าฟื้นตัว เพราะว่าถ้าเทียบกันระหว่างตรงนี้นะครับ Q on Q จะเห็นว่าตัวเลขของรายได้สุทธิจากการรับประกันภัยเนี่ยจาก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทแต่มีนิดนึงครับก็คือในช่วงของปี ห้าเก้า เนี่ยตัวเลขจะค่อนข้างเยอะหน่อยก็คือ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านถ้าเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปี หกสิบ เนี่ยมันลดลงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้รายได้ตรงนี้หายไปนะครับแต่ก็ยังมีแนวโน้มฟื้นตัวในลักษณะของ คิว โอ คิว Q on Q ได้ดี ก็ยังพอมองภาพไปในทิศทางที่ดีได้อยู่ แบบนั้นนะครับในส่วนนี้เป็นส่วนที่อยากให้ดูนิดนึงว่ารายได้ก็เพิ่มขึ้นดีนะครับแต่ส่วนที่จะเป็นกำไรของบริษัทเลยเนี่ยก็ผมบอกได้เลยตรงนี้นะครับไม่ต้องรอเฉลยตอนสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการปรับลดลงของตัวหนี้เผื่อจะสูญหรือหนี้เสียนะครับลดลงเป็นจำนวนมากนะครับถึงแม้ในส่วนอื่นๆที่เป็นกำไรจากการลงทุนจะลดลงแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังได้ในส่วนประโยชน์ของการจัดการเรื่องของหนี้เสียได้ดีนั่นแหละนะครับประเด็นก็คือตรงนั้นฉะนั้นถ้าเกิดให้ผมพูดตอนนี้เลยว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยกำไรนั้นท่านได้แต่ใดมาก็ต้องบอกว่าใช้วิชาในการควบคุมหนี้เสียและสัดส่วนของหนี้เผื่อจะสูญเนี่ยได้ดีขึ้นก็เลยทำให้เกิดกำไรฉะนั้นกำไรที่แท้จริงของตัวแบงค์ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นกำไรที่ต้อง เฝ้าระวังใช้คำว่าเฝ้าระวังแล้วกันนะครับถ้าเป็นผมผมจะไม่ผลีผามเข้าไปเลยนะจะรอดูจนกว่าจะ under value หรือมี margin of safety ที่ดีพอ ถึงจะกล้าเข้าไปลงทุน ในส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของฐานะทางการเงินนะครับหรือในส่วนของที่เป็น balance ของบริษัทนะครับจะเห็นว่าในส่วนของฐานะทางการเงินของบริษัทผมวงกลมไว้ให้สองอันนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของสินเชื่ออีกอันนึงก็คือในเรื่องของเงินรับฝาก สินเชื่อกับเงินฝากนะครับทางด้านขวามือของท่านเนี่ยท่านจะเห็นว่าสินเชื่อเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่สี่ของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าในส่วนของการให้สินเชื่อเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวสูงขึ้น เป็นทุกแบงค์ครับ เท่าที่ผมอ่าน ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที แคป นะครับ ธนชาติเองก็ดี หรือจะเป็น ตัวบริษัทของธนาคารก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเห็นอย่าง ที เอ็ม บี เองก็ดี นะครับ ก็จะเห็นในรูปแบบที่ใกล้เคียงกัน ในส่วนของเงินฝากก็จะเห็นว่าเงินฝากก็เพิ่มขึ้นครับ แต่เงินฝากเพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ คนยังไม่ได้ เอ่อ เขาคงไม่ได้มีโปรโมชั่นในการเรียกร้องเงินฝากอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็เอาเหอะนะครับ เงินให้สินเชื่อกับเงินฝากในยังอยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันอยู่ ก็แสดงว่าเขาก็ยังบริหารจัดการได้ดีอยู่ ในส่วนของต่อไปที่ผมอยากให้ดูนะครับ ก็คือภาพของ เอ่อ ไหนล่ะ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ผมย่อจากตรง ตรงสัดส่วนทั้งหมดนะครับ มาให้ดูเลยก็คือ เอ่อ ประเด็นที่ผมอยากชี้เห็นที่เป็นทุกๆบริษัทเลยก็คือกำไรขาดทุนสุทธิจากเงินลงทุน ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นลักษณะของตัวกำไรอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นกำไรที่ลดลงครับถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินสดก็คืออยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนต่างที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับกำไรของบริษัทประมาณสัก เก้าพัน ล้านหรือ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หายไปเลยนะครับ หายไป ก็ ก็ต้องย้ำอีกทีนึงครับว่า เอ่อ พอเห็นตรงนี้แล้วก็ต้องระวังกลุ่มโบรกเกอร์ นะครับ โบรกเกอร์ก็อยากให้เฝ้าระวังและติดตามกันนิดนึง ฉะนั้นในการซื้อหุ้นอันนี้ผมพูดนอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับ ในการซื้อหุ้นเพื่อที่จะกินปันผล ท่านอาจจะเห็นสังเกตเห็นกลุ่มโบรกเกอร์เนี่ยจะมียิว นะครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าลักษณะของความเสี่ยงก็สูงด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่ากำไรของเขาเนี่ยเป็นกำไรที่ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาวะของตลาด ถ้าจะซื้อหุ้นกลุ่มพวกนี้เพื่อกินปันผลก็ต้องรอจังหวะที่ดี ยกตัวอย่างเช่นหลัง เอ็กซ์ ดี หรือไม่ก็ช่วงที่ แย่สุดๆก็คืออย่างเช่นช่วงปี หกสิบ เนี่ยผมขอ ลองคิดเล่นๆไว้ก่อนนะว่าถ้างบออกมาไม่ดี ราคาอาจจะมีการปรับตัวลง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นโอกาสซื้อเพื่อ กักตุนเข้ามาสู่ในเรื่องของพอร์ตเพื่อกินปันผล นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อเพื่อเก็งกำไรก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องลองงบออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับ แล้วก็มองในรูปแบบของอนุรักษ์นิยมกันสักหน่อย มาดูในส่วนต่อไปครับ ผมให้ดูในส่วนของเงินลงทุนไปแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะชี้ให้เห็นเพื่อขยายความก็ครับ ก็คือหนี้ศูนย์และหนี้สงสัยจะสูญ และขาดทุนจากการด้อยค่า จะเห็นว่า เอ่อมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับจากไตรมาสก่อนจริงๆก็คือจาก ไตรมาสก่อนเนี่ยอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับแล้วเพิ่มมาเป็น แปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น สองพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาทก็เป็นหนี้ศูนย์และหนี้สงสัยจะศูนย์ที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากการตั้งสำรองโดยปกติของตัวบริษัทอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบกับหนี้ศูนย์และหนี้สงสัยจะศูนย์ในไตรมาสที่หนึ่งของปีห้าเก้านะครับจะเห็นว่าตัวเลขของปีไตรมาสหนึ่งปีห้าเก้าเนี่ยมีตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สี่แปดสอง นะครับ ถ้าไปเทียบกับ แปดสี่สามเจ็ด ท่านจะเห็นว่าสองตัวนี้เทียบกันแล้วเนี่ยจะมีส่วนต่างอยู่เยอะทีเดียวนะครับถึง สองพันสี่สิบห้า ล้านฉะนั้นถ้าเกิดดูที่บรรทัดรวมตรงนี้นะครับจะเห็นว่าการเอ่อการตั้งสำรองหนี้ศูนย์และหนี้สงสัยจะศูนย์ไม่ว่าจะเป็นส่วนของธนาคารเองนะครับแล้วก็ในส่วนของบริษัทย่อยรวมๆกันแล้วก็จะเห็นว่ามีลักษณะของผลต่างที่ลดลงเยอะมากครับถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเลยทีเดียวฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดบวกมาเป็นกำไรในช่วงของปีนี้ก็ประมาณสัก เอ่อ จากประมาณกำไรประมาณสักหมื่นล้านตัวนี้สัก สองพัน สองพัน ล้านก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นกำไรตรงนี้ที่บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็ ผมอยากชี้ให้เห็นถึงตรงนี้ก็เพราะว่า อยากให้ทราบจริงๆเลยนะครับว่าธนาคารหลายๆธนาคารเลยตอนนี้ที่กำไรเนี่ยไม่ได้กำไรจากเรื่องของสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นแต่เป็นกำไรจากหนี้สงสัยจะสูญและหนี้สูญที่ลดลง นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนดอกเบี้ยที่ดีขึ้นด้วยนะครับก็เลยทำให้เกิด Net Interest Margin หรือค่า เอ็น ไอ เอ็ม ที่เรารู้จักกันนะ ก็เลยทำให้ตัวกำไรนั้นมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้ ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องของการประคองตัวแล้วครับว่าบริษัทนั้นประกา ประคองตัว ได้ดีมากน้อยแค่ไหนในลำดับต่อไป มาดูในส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นๆนะครับมีกำไรในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกสามร้อยสี่ล้านบาทซึ่งตรงนี้ผมมองว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรเท่าไหร่นักนะครับเพราะเป็นตัวเลขที่ไม่ไม่ค่อยมาก ก็เกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากหลายๆบรรทัดเลยแต่บรรทัดที่ดูเหมือนจะ ดูดีนะครับก็คือในส่วนของตัวที่มีกำไรจาก การวัดมูลค่าการลงทุนการเปลี่ยนแปลงค่างบการเงินบลาบลาบลานะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับมี ขาดทุนนะครับปีที่แล้วมีขาดทุนจากการประมาณการตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยก็คือตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีตัวเลขตรงนี้ อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ปีนี้ ไม่มี ดึงกลับมาตรงนี้ ก็เท่ากับว่าตรงนี้ก็มีส่วนต่างถึง สองพัน กว่าล้านเลยทีเดียว เห็นไหมครับ ก็มันก็บวกลบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกันไปนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกันมากนักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเทียบแล้วจริงๆ ตรงตัวเลขตรงนี้ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับ จากประมาณ สามพัน กว่าล้าน เห็นไหมฮะ สามพัน กว่าล้านไปเหลือ หนึ่งพัน ล้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกิดผลต่างอยู่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้าน ก็บวกบวกลบลบคูณคูณหารหารกันนะครับ ก็ ถ้าปีที่แล้วนะ ถ้าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีรายการนี้เข้ามานะครับ ปีนี้จะดูดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ จากเรื่องของไม่ได้ขาดทุนจากการประมาณการคณิตศาสตร์ประกันภัย ซึ่งถ้าผมดูจากตรงนี้เนี่ยมันมีลักษณะของตัวบวกลบบวกลบเข้ามานะครับ แต่ bottom line ก็ยังบวกได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร ก็คิดว่า ก็ ผมว่าพอไปได้อะคือถ้าเราจะมองโลกในแง่ดีก็ต้องมองว่าเออบริษัทสามารถจัดการกำไรได้ดีนะครับใน bottom line แต่ถ้าเกิดเรามองในโลกที่ไม่ค่อยสวยงามมากเท่าไหร่นักนะครับ ก็ต้องมองว่า โอ้โหทำไมกลุ่มแบงก์ถึงปล่อยเครดิตไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะขยายวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติมได้ ก็ เป็นภาระอันใหญ่หลวงของในไตรมาสสอง ไตรมาสสาม และไตรมาสสี่ ซึ่ง ในหลายๆบริษัทผมก็จะขมวดรวมอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือโดยสรุป ยังมีมุมมองที่เป็นบวกต่อตลาดอยู่ คือหมายความว่าตัวกลุ่มแบงก์เองหรือกลุ่มเงินทุนเองที่เป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อ ก็ยังมองว่า เอ่อ เอ็น พี แอล ยังสามารถควบคุมได้นะครับ กับการปล่อยสินเชื่อที่ เอ่อ ไม่ได้มากนะ แต่ความน่ากังวลใจจึงไปตกอยู่ในตัวธุรกิจของบริษัทที่ต้องการสินเชื่อจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิด เอ่อ แบงก์มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อสินทรัพย์หรือ เอ่อ ตัว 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 ตัวสินค้าที่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อในราคาที่สูงนะครับ แล้วก็ต้องถือยาวๆผ่อนนานๆ อย่างเช่น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พวกนี้นะครับ หรืออะไรที่มันใหญ่ๆโตๆ แล้วต้อง ต้องวางเครดิตเยอะๆ สภาพคล่องจึงเป็นเรื่องสำคัญของตัวธุรกิจเป็นอย่างมาก ฉะนั้นถ้าเกิดธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ แบบมีข้อจำกัด หรือปล่อยกู้แบบ เอ่อ ให้กับ บาง บาง บางเอกชนหรือบางหน่วยงานนะครับ ที่ ที่มีความน่าเชื่อถือมากพออะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ผลกระทบเกิดขึ้นเป็นกระจายเป็นวงกว้างได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะแย่ขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องเรียก ความมั่นใจของนักลงทุนกลับมานะครับ แล้วก็เรียกความมั่นใจของแบงก์กลับมา โดย คนที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักก็คงหนีไม่พ้น รัฐบาลของเรานั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องตามต่อในช่วงของไตรมาสที่สอง ปี หกสิบ ก็คือ เขาเหล่านั้นนะครับท่านเหล่านั้นนะฮะได้มีการ อนุมัตินะครับหรือมีการผ่านร่างโครงการต่างๆไปแล้วหรือยังในเรื่องของงบประมาณในการลงทุนของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานรถไฟรางคู่หรือระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจ หรือสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเราต่อไปในอนาคตก็ ขอให้เห็นภาพเลยครับถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยผมว่าแบงก์ก็ไม่กล้าปล่อยเหมือนกัน <laughs> ก็อันตราย ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจลักษณะของตัว sector กลุ่ม leasing แล้วก็กลุ่มของแบงก์กันมากพอสมควรแล้วแหละผมว่าวันนี้ท่านได้ข้อมูลกันไปค่อนข้างเยอะละ นะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเปิดแบงก์มาอีก บี บี แอล หรือกลุ่มอื่นก็คงจะพูดในทิศทางที่เหมือนๆกันนะครับ เอาละ ดังนั้นเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ช่วงนี้ก็ ไปทานข้าวทานน้ำทานปลากันให้เรียบร้อยก่อนตบมือ สวัสดีคุณทัชนาวาด้วยพี่สันดีพีด้วยนะครับแล้วก็คุณเดชปอนวันนะคุณชรัต พี เอ็ม Group สวัสดีครับผม ก็ทั้งหลายทั้งมวลก็เป็นข้อมูลที่นำมาเสนอกันในช่วงของ episode สาม KBANK ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรใหม่ก็กลับมาแชร์กันในช่วงของอาจจะเป็น บ่าย บ่ายสามนะครับบ่ายสี่หรือก่อนบ่ายสองครึ่งถ้าเกิดมีงบออกมานะครับแล้วก็ช่วงเย็นเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีปรบมือลาก่อนบ๊ายบายครับ